ฮัลโหลสวัสดีค่ะ <laughs> หาถุหายางก่อนพี่น้อง How much this one? $2. I just pick it from my backyard. หาถุงยางก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่รับชมนะคะ ยอดบักอึนะคะทุกคน นี่ค่ะ มาสวยอีกแล้วค่ะ ขุดหัวแก่นตะวันอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ เอา นี่นะคะทุกคน มีถั่วฝักยาวน้ำนะคะมื้อนี้ มียางละกำสองกำแล้วนะคะทุกคน เพราะว่า มันบ่มีแล้วนะคะ เพราะว่ามันไก่ซีอัน ไว้แล้วเนาะทุกอย่างนะคะ ทุกอย่างมันอากาศหนาวเข้ามาแล้วนะคะ <laughs> ตอนนี้อากาศคือบ้านเฮานะคะ Hello Milo Hello สวัสดีค่ะ คุณกันวรา สวัสดีค่ะ <laughs> ปักอันโหระพานะคะ <laughs> ออร์แกนิกอีหลีเนาะมีแต่หนอนเจาะนะ หนอนไหลอยู่ บักบวบ อันนี้ก็น้อยๆแน่ๆก็เอามาขาย ฮัลโหล <laughs> กระมังนี่ นี่นะคะ หมักบวบเหลี่ยมหมักอีหยังสินะคะ ก็ <laughs> หน่วยนี้ใหญ่อยู่เนาะแต่หากว่าตรงนะคะ มีหลายคนบอกว่าถ้าอยากจะให้มันตรงนะคะ ก็ต้องเอาขวดน้ำอะไรไปห้อยตรงจุกมันไว้แล้วมันจะตรงนะคะ <laughs> แต่ว่าบ่ทันได้เฮ็ดนะคะ แต่ว่ามันเป็นธรรมชาติดีงองงกงกก็ธรรมชาติดีอยู่นะคะ ผักอันนี้ผักอีตู แมงลักนะคะ หอมหอม หอมกระดอนะคะ หอมขนาดเลยบักบวบ มีในเครื่องแกงหน่อไม้ก็ยังเห็นนะคะฮัลโหล
How much $1?
อืม
This one? $1?
โอเค
Okay.
โอเค $3 for you. Oops, sorry. Thank you so much. ได้เงินมาแล้วนะ สวัสดีค่ะทุกคน โชคดีหมานๆนะคะ วันนี้ผักอะไรมาขายบ้างคะ มีบวบนะคะ ทุกคน มีบวบเห็นบ่บวบนะคะแล้วก็อันพวกยอดผักนะคะตะกี้ได้ทั่วฝักยาวมากำเดียวหมดแล้วนะคะ คุณยายมาซอง ว่าเขาขายอีหยังนะคะ เอาเงินใส่ถุงก่อน ที่นี่ก็เป็นหัวแก่นตะวันนะคะ ทุกคน มีหลายอยู่นะคะเพิ่งลองอาทิตย์ก่อนก็ขุดมาแล้วนี่ก็ขุดมาอีกอาทิตย์นี้นะคะ <laughs> เบิ่งคนแต่งตัวก่อน ใส่ตะกร้า สบายดี FC จากลาวนะคะ สบายดีค่ะ ขอให้ขายดิบขายดีขายหมดไวๆนะคะ สวัสดีค่ะ คุณนิพาพร เป็นกำลังใจช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ส้มตลอดนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ
嗨，
Hi
哇！你带了买的，
สวัสดีผู้ตัง
他听不懂这个。我也是很多，
哦，
对。
我好多，
我講係
不可能啊，
冇係我講係磚頭。
冇係土可能啊，
哦，
我有咁多啊，
我听不懂啊。
咩啊？
我整花的，但我講係苗
我有咩幾啊？呢幾個廟你講仲有冇識有事？
盲死啊！
冇個事。
我有啲仔落葉啊，
If you speak
哦，
一落葉 係 有啊。
English, I will probably understand.
係。
謝謝。你啊，你下個禮拜你排到路上喲。
我哋老幾一樣啊，我哋排。
คุณยายมาแกล้งส้มอีกแล้ว
幾多啊？
คุณยายมาแกล้งส้มอีกแล้ว เออข่อยบอกมันมาบอกภาษาอังกฤษนะคะ ทุกคน บอกแต่ภาษาจีนข่อยต้องมือนึงข่อยต้องไปเรียนภาษาจีนแล้ว ก็ได้นิดเดียวบอกว่าเข้าใจ Oh my goodness ใจดีอยู่นะคะ ผู้เฒ่าใจดีอยู่นะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณโมโมนะคะ สวัสดีคุณสายหยุดค่ะ สวัสดีคุณธัญรัตน์นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน นี่ค่ะ ตะกี้มีคนมาซื้อแล้วนะคะ ดูวอลเลย์บอล แป๊บนะน้องส้มจะช่วยขาย <laughs> ดูเลยนะคะวอลเลย์บอลส้มไม่ได้ดูนานแล้วนะคะ กีฬาเนาะ ตั้งแต่เป็นวัยรุ่นดูอยู่ตอนนี้ไม่ค่อยได้ดูกีฬาเลย
係啊，我講係村民。
เพิ่งเด็ดมาเลยนะคะ สายเพราะว่าไปขุดหัวแก่นตะวันนะคะทุกคน ที่จริงก็ตั้งใจสายอยู่นะคะ อยากมานั่งเป็นขบวนสุดท้ายที่ได้บ่กวนผู้ใดเนาะเราก็อัน จังไดล่ะ เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยมีลูกค้านะคะ เพราะว่ามันเริ่มหนาวแล้วลูกค้าออกมาสวยๆแน่นะคะ
啊。
สวัสดีค่ะ ตอนนี้มาเลเซียเวลา 5 ทุ่มเนาะ กินข้าวหรือยังคะ ยังไม่ทันได้กินนะคะ ตอนนี้8 โมงเช้านะคะ ทุกคน ยังไม่ทันได้กินนะคะ รวยรวยเฮงเฮงขายดิบขายดี ขอบคุณค่ะ อ่ะเว่าเรื่อง <coughs> ของหญิงเด็กน้อยอยู่จังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ อัน <laughs> บ้านเป็นบ้านเกิดของอีพ่อนะคะหนองบัวลำพู ก็ลิโตนเด็กน้อยอยู่เนาะ เว่า มีแต่คนบอกว่าห้องไห้น้ำเด็กน้อยเนาะ แต่ลิโตนอยู่เนาะ บ่ได้อันขนาดล่างแล้วเขายังแบบสี่อยู่ เอ้า แต่มันได้ยังสี่ น้องน่ารักมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ขายดิบขายดีนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมและเป็นกำลังใจให้ส้มนะคะทุกคนเหมาเหมาผักน่ากินจังเลย เบิ่งอยู่สุพรรณจ้า <laughs> สวัสดีคุณดะ น้องส้ม ชอบดูน้องส้มขายของ <laughs> ขายม่วนๆนะคะ ทุกคนเดี๋ยวมาพ่อมูพ่อพวก มวนดีนะคะผู้เฒ่า เดี๋ยวผมต้องไปเรียนภาษาจีนให้ได้แล้วมือนึงต้องมาเว่ากับผู้เฒ่าอยู่นี่ให้ได้นะคะมันบ่เว้าภาษาอังกฤษนะคะต้องเว้ากับเพื่อนบ่เข้าใจอะ เอา เลี้ยงให้มันดีๆก่อนจะได้บอกทุกคนว่ามีอีหยังขายแน่นะคะ มื้อนี้ สิพาอันว่าสิไปเฮ็ดวิดีโอเกี่ยวกับอันฟักทองนะคะ ปีหลายปีแล้วนะคะผมเคยไปเบิ่งบักอึนะคะ แบบว่าเขาประกวดกันนะคะ ประมาณอัน2,000แถวนะคะ กี่บักอึถ้าเป็นตีเป็นกิโลได้ก็ว่าบักอึ1,000กิโลนะคะ ประมาณบักอึหน่วย1,000กิโลเนาะก็อยากพาทุกคนไปเบิ่งนะคะ เบิ่งดูว่ามันสิมีบ่นะคะ ปีนี้ แต่ว่าทุกปีเขาจัดนะคะ เพราะว่าแคลิฟอร์เนียมันเป็นเมืองที่ปลูกอหย่างได้งามมากเลยนะคะเราจะสิพาไปเบิ่งบักอึใหญ่เนาะมื้อนี้เนาะ ผู้ใดอยากเบิ่งบักอึใหญ่นะคะก็ฝากกดติดตามช่องแม่บ้านแคลิฟอร์เนียนะเด้อค่ะเด้อ สิพาไปเบิ่ง พาทิมไปเที่ยว <laughs> ทุกคนเอา 3-4 ตะกร้า คุณนิพาบอกว่า FC จากลพบุรีนะคะขอบคุณค่ะ นั่งดีๆก่อน ทุกคน ดูบรรยากาศข้างหน้าตรงนั้นก่อนนะคะ เห็นปะ คน ลูกค้าไม่ค่อยมีนะคะไปฟังฝุ่นเนี่ยเห็นปะ นั่งกันที่ตรงนี้มีขายพุทราจีนขายอะไรเยอะแยะเลยนะคะตรงนี้ <laughs> เรียงเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็สิเป็นเมล็ดพันธุ์ผักนะคะ เดี๋ยวนี้ส้มเก็บเมล็ดพวกถั่วฝักยาวฟักทองอะไรนี้นะคะ แล้วก็บวบพวกบวบนะคะทุกคน แล้วส้มก็มาทำสติกเกอร์เองแบบนี้นะคะ <laughs> เห็นบออันเมล็ดกระถินอีหยังก็เฮ็ดเป็นซองแบบนี้นะคะ ปิ้นออกมาเฮ็ดเองนะคะ ก็เอามาขายน้ำเนาะอย่างเช่นอัน ดอกบานชื่นอีหยังสินะคะ ปิ้นออกมาขายน้ำนะคะ Hello good morning บวบหอมบวบเหลี่ยมนะคะ มีหลายอยู่ บักอือ อันนี้ก็จะเป็นเมล็ดพันธุ์ พวกกะเพราแมงลักโหระพาก็มีนะคะ <laughs> ตอนน้องส้มมาอยู่อเมริกาใหม่ๆ ปรับตัวยังไงบ้างคะ สิว่าจังไหนนะคะ เขา ก็ยากอยู่นะคะ มัน ฮัลโหล <laughs> มีลูกค้ายางเต็มอยู่นะคะเบิ่งดิยางอยู่แล้วตอนนี้เอ้าพากันลังมาละ
我仲有手啊！
หลายอยู่
我都係茯苓嚇。
呢叫茯苓啊，係啊，我屋企我都種過好多，夠野生嘅係。
你食煲湯㗎？我記得啦，你冇得啦得啦得啦，得我記得啦。
我屋企仲夠多，夠野生嘅啲，生嘅夠多。土茯苓同點
<laughs>
哎，嗰三條
食啊？我都冇識。
呢個靚啊，
靚買咧
幾錢？嗱，
$1.
$1, okay, $1 three。我幫你對，
我哋買，我哋
我有啊。
即係我邊間有2蚊。
$1 three。嗯
Thank you.
Got it.
You want to give me? Oh, sorry. You want anything else?
$1 啊嘛。
$1。
Yeah.
那
It's very cheap, huh?
要
How about take one more, one more, one more dollar.
$2，來，要
One more,
多 $1 多，
one more. Yeah, one more dollar.
媽媽媽媽，那那那 那那，
Look at bigger. How about bigger, bigger?
啊，
Thank you so much.
Got it. Not full? $1, not full? Can I change the bigger?
No, sorry. That's
Oh.
enough for $2.
Oh, really?
<laughs>
Okay.
Don't you think it's big enough?
Yeah, got it. Thank you.
Thank you.
Have a good day.
You too. <laughs> 听不懂哦。
One more dollar. Give me one more dollar. 我擺開俾佢。
啊你攞攞呢啦，
Okay. 得啦。
Thank you.
Got it.
It's very big for $3 for real.
冇有
<laughs>
係。
1蚊散嚟，有攞去買晒，
And I just pick it fresh from my
啊 買埋啊。有啊。
係1蚊佢攞去買 晒
backyard.
Okay, one
<laughs>
嘅，
more dollar. Give me one more.
攞去買晒嘅，
Okay,
你睇睇條，
thank you.
Yeah. 啊，炒去食好食㗎，嗬。
<laughs>
有成
โอ้ยโทรศัพท์
1蚊嘅，
<laughs> Thank you.
Okay. Thank you. Bye bye.
Where you from? Laos?
I'm from Thailand.
Thailand.
Got it. Thank you.
Over there from Laos.
Yeah. Thank you so much.
哦，係嘛，飛到手痛嘅，
冇冇通冇通啊！
<laughs> ขายเอามันอีหลีนะคะเพราะว่าขายอันถูกๆเนาะ <laughs> Hello, long time no see. ทุกคนขยันมากขายดีๆนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณน้องส้ม ชอบน้องส้ม เวลาไลฟ์สดนะคะ
Things going really big.
Is you going well?
No, mine's dead.
Why?
That's fine. I grow it next year.
<laughs>
See you later.
See you later. <laughs> เมื่อกี้ขายบวบเหลี่ยมไปหมดแล้วนะคะทุกคน <laughs> เอาเงินใส่ถุงมาอีกก่อน ขายเบิดแล้วนะคะ เอาสิเบิดแล้วนะคะ ผักของเขา ทุกคน <laughs> เดี๋ยวสมสิพาเบิ่งก่อนนะคะ เอาผักใหญ่ๆไว้แบบซี่นะคะ แล้วเขามาเอาบวบเหลี่ยมไปเบิดแล้วนะ ขายยังถูกเลยนะคะตะกี้เนาะ นี่ก็เหลือผักแค่นิดเดียวเองนะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นต้นกะเพรานะคะ ต้นกะเพรานะคะ ต้นกะเพราก็ขายน้ำนะคะ ทุกคนของเพิ่นก็เป็นบวบเหลี่ยมบวบอีหยังตรงนั้น ก็มีตรงนั้นนะคะ ทุกคน เบิงไปเบิงแก้วมังกรอยากได้อยู่นะคะ ต้นแก้วมังกรของเพิ่นเห็นปะ บักน้อยบักยางใหญ่เลยนะคะ อยากได้อยู่นะคะ ไม่รู้ว่าต้นเท่าไหร่นะคะเพิ่นสิขายต้นเท่าไหร่ บักพริกเพิ่นก็งามอยู่นะคะ <laughs> อุ้ยงามให้นะคะ สวยสวย มานะคะทุกคน อู้ว้าวบักจูจูบีบักว่าบักยางใหญ่ big size ว้าว What is that? Is spicy? Spicy? อีหยังวะนี่ฮะ <laughs> คุณยายมาขายนะคะ โอเค นี่นะคะ ทุกคนมื้อนี้ก็ขายอยู่แบบสี่นะคะ <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคนแต่กี้ถามว่าอันน้องส้มมาอเมริกาใหม่ๆ ปรับตัวจังไดนะคะ อัน สมก็ปรับตัวจังไหนล่ะก็อยู่ไปเขาส่วนมากก็อยู่กับฝรั่งนะคะ อยู่กับฝรั่งก็ใช้ชีวิตนำเขานะคะ ก็ลองเบิงเนาะ แต่บัดนี้อันพอจังซี่มา ตอนนั้นนะคะ host ก็คืออันเจ้านายฝรั่งเนาะเพิ่นก็ หาเฮาคนก็รู้ว่าเฮาเหงาเนาะเฮาบ่รู้จากผู้ใดเลยบ่อันบ่มีญาติบ่มีหยังนี่เขาก็เลยค้นหาว่าอันมีหมู่อ๋อแพ้มีหมู่อันคนไทยที่อยู่ใกล้ๆบ่พออยู่ใกล้ๆเราเขาก็เลยว่าอันเขาก็เลยอัน ไปหามาให้นำพวก Facebook นำอีหยังสิแล้วเนาะอันบัดทีนี้อันเพิ่นก็เลยอันติดต่อให้เฮาไปพ้อกันพอได้พ้อกันแล้วนะคะหมู่คนนั้น ซื้อสมคือกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้เขาอยู่อันต่างประเทศนะคะ ตอนนี้เขาอยู่ อันอีกประเทศหนึ่งนะคะ แล้วนั้นเขาก็เลยเขามาอยู่อเมริกาก่อนแล้วนะคะ ก็เลยอันเขาก็เลยอันพาไปเที่ยวซานฟรานซิสโกพาไปหาหมู่ของเขาอีก เริ่มรู้จักคนไทยหลายขึ้นนะคะ เพราะว่ามันเป็นหมู่ของหมู่ก็รู้จักกันมาแล้วนี่ก็บอกกันว่าไปซื้ออันนั้นอันนี้อยู่ไสของกินอันนั้นอันนี้อยู่ไสนะคะ ก็เริ่มปรับตัวเขาแน่ก็มีหมู่คนไทยก็เริ่มดีขึ้นนะคะ ทุกคน เมืองไทยโคราชเวลา4 ทุ่มแล้วค่ะ น้องส้มมาจากจังหวัดอะไรครับ น้องส้มมาจากจังหวัดชัยภูมินะคะ เป็นคนภูเขียวนะคะ ทุกคน ภาษาอังกฤษเพราะน่าฟัง Thank you ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs> ฟังสำเนียงน่าจะเป็นคนเพชรบูรณ์นะคะ เป็นคนอันชัยภูมินะคะ ขายกำเท่าไหร่กำละดอนนะคะกำละดอลล่าเองนะคะ ทุกคนเพราะว่าที่นี่เขาก็ขายถูกอยู่นะคะ กะเพราเด็ดดอกออกเด้อมันสีแตกยอดถ้ามีดอกเป็นต้นมันจะโทรมใช่ค่ะ ถ้าอาทิตย์นี้ไม่ได้ขายส้มก็เด็ดออกแล้วนะคะ เพราะว่าอันบ่ทันได้เด็ดนะคะ เพราะว่าอันมีคนจองไว้แล้วนะคะ ก็เลยว่าถ้าเพื่อนมาเอาก็สิได้ให้เพื่อนไปเด็ดแล้วก็ให้เพื่อนได้กินพร้อมนะคะ ถ้าอันวันจันทร์ถ้าเพื่อนบ่มาเอาก็คือสิเด็ดออกแล้วนะคะ เพราะว่าก็มีคนสั่งออนไลน์หลายอยู่นะคะผัดกะเพรา ภูเขียวชัยภูมิ ขายดีๆเด้อครับ ขอบคุณค่ะ เฮงๆมันๆเด้อค่ะเด้อ <laughs> ขอบคุณค่ะใกล้สิเบิดแล้วนะคะ ทุกคนเบิดแล้วมื้อนี้ก็สิกลับบ้านไปทำความสะอาดจักหน่อยนะคะ แล้วก็สิพาทุกคนไปเบิ่งอัน pumpkin เนาะบักอึใหญ่นะคะ ทุกคน <laughs> ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะอู้600 700คนดีใจหลายนะคะ <laughs> เดี๋ยวนี้วิดีโอของส้มพูดทั้งภาษาอีสานพูดทั้งภาษาไทยนะคะ แล้วก็ภาษาอังกฤษแน่นะคะ ทุกคนปนกันมุนอุ้ยปุ้ยนะคะ ต้องขออภัยน้ำนะคะ เพราะว่าอันนี้หลายท่านเพิ่นบอกว่าอัน มาอันเบิงจากจังหวัดสงขลาอหย่างซี่เนาะวันนี้เพิ่นบอกว่าอันฟังภาษาอีสานบ่รู้เรื่องนะคะ ก็เลยอันเว้าภาษาไทยปนกันนะคะ ไปอยู่กี่ปีแล้วคะส้มมาอยู่ที่นี่9 ปีแล้วนะคะ ทุกคน วันนี้ขายดีไหมครับส้มขายถูกก็เลยขายดีนะคะ ว่าอันนี้ก็เอามาขายนะคะ มีอย่างก็เอามาขายคือจังว่าอัน แบ่งปันกันกินน้ำนะคะ ขายได้พอได้ค่าน้ำอัน ชอบดูเวลาขายของนะคะ อยู่ชัยภูมินะน้อง <laughs> ดีใจที่ได้รู้จักนะคะ คนชัยภูมิเนาะรับชมจากสวิตเซอร์แลนด์เด้อขายดิบขายดีนะคะ ขอบคุณค่ะ <laughs> ขอฝากไลค์ฝากแชร์ช่องแม่บ้านแคลิฟอร์เนียนะคะ ทุกคนเด้อเพราะว่าอันตอนนี้นะคะ สมก็สิลงวิดีโอไลน์เนี่ยนะคะ เพราะว่าหาเงินกลับไทยเนาะก็อย่าพึ่งเบื่อกันนะคะ เพราะว่า <laughs> ลงวิดีโอหาเงินกลับไทยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวกลับไปเมืองไทยเราเขาไม่ได้เฮ็ดงาน1 เดือนแล้วก็สิเดี๋ยวสิบ่มีเงินจ่ายบิลเนาะก็ต้องลงวิดีโอเฮ็ดงานไว้ก่อนแล้วค่อยไปเที่ยวเมืองไทยได้สบายใจนะคะ ทุกคน ถ้าสมอันลงวิดีโอหลายๆก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ <laughs> หลายคนบอกว่าอันน้องส้มลงวิดีโอบ่อยๆนะที่นี่แล้วก็สิลงให้เบิ่งจนตาเปียกตาแฉะทั้งผู้ตัดต่อทั้งผู้เบิ่งเลยเนาะ ไม่เอาผลไม้มาขายด้วยน้องส้มผลไม้ส้มขายออนไลน์นะคะหมดแล้วนะคะแล้วก็เอาแบ่งให้อันผู้เฒ่าผู้แก่ไปวัดแน่นะคะจงไว้ให้เพิ่นนะคะกระ บอคอยอัน เอามาขายนะคะทุกคน <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เบิ้งตลอด ชอบทั้งสองคนขยัน <laughs> ขายดีดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์แล้วค่ะ หัวใจขึ้นมาหลายดวงเลยนะคะ คือมีกำลังใจในการเฮ็ดวิดีโอนะคะ <laughs> เดี๋ยวอันมื้อนี้สมศรีต้องขอตัวลาก่อนนะคะ เพราะว่าข้างก่อนเขาไล่เดินโดนแล้วอินเทอร์เน็ตมันซ่านะคะแล้วก็ดับไปเองเลยนะคะ ทุกคนว่าอยากให้มันดับไปเองเนาะก็อยากหวัดดีพี่น้องบ้านเฮางามๆนะคะก่อนที่จะจากกันไปนะคะเพราะแม่นว่าตัดไปเองเนาะเป็นกำลังใจให้นะคะ Hello beautiful ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนที่มารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อค่ะ เด้อมื้อนี้ก็ ขอลาแค่นี้เดี๋ยวพ้อกันใหม่อาทิตย์หน้านะคะ มีอีหยังก็สิเอามาขายให้พี่น้องบ้านเฮาได้เบิ่งกันนะคะ ทุกคน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะมื้อนี้ขอตัวก่อนเนาะสวัสดีค่ะ <laughs>